ก็มีใครคุ้นเคยกับคลิปนี้หรือเปล่า เดี๋ยวลองไปดูกันครับ
JnRichGroup เปิดโอกาสให้กับผู้ใช้งานโซเชียลมีเดียสมาร์ทโฟนกับแอปพลิเคชันต่างๆ ได้ใช้งานเทคโนโลยีที่ง่ายสะดวกมั่นคง และปลอดภัยภายใต้บริษัท jn Rich Group อย่างมีประสิทธิภาพ jn Rich Group เปิดโอกาสให้กับผู้ใช้งานโซเชียลมีเดียบนสมาร์ทโฟนกับแอปพลิเคชันต่างๆ ได้ใช้งานเทคโนโลยีที่ง่ายสะดวกมั่นคงและปลอดภัย ภายใต้บริษัท jn Rich Group อย่างมีประสิทธิภาพ
กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ก็ มีคอมเมนต์มากมายหลังจากผมตื่นนอน รวมถึงมีการทักมา inbox ผมด้วย ซึ่งผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงก็เลยมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูต่อนะครับ เพื่อเป็นการตอบคอมเมนต์แบบรวบรัด ซึ่งผมก็ไม่ได้ตามข่าวเกี่ยวกับแพลตฟอร์มนี้อีกเลยนะ ไม่รู้ว่าปัจจุบันเนี่ยเป็นตามที่คอมเมนต์ว่าหรือยังว่าเขาปิวหรือเปล่าหรือยังไงนะครับ หรือปิดหรือแล้วหรือปิดหรือยังนะฮะอันนี้ผมไม่ได้ตามเลย วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับ ก็เป็นปัญหาที่ทุกแพลตฟอร์มหรือทุกกรณีใช้เหมือนกันหมดเลยนะฮะ สิ่งเดียวที่เราทำได้ตอนนี้มีอยู่แค่อย่างเดียว คือแจ้งความครับ <coughs> 1แจ้งความเนี่ยคุณต้องทำใจไว้ก่อนว่า 1 เงินที่คุณลงทุนไป กับเงินที่คุณจะได้รับผลกำไรกลับมาเนี่ย1คุณจะไม่ได้แล้ว คุณจะไม่ได้ ต่อให้คุณแจ้งความดำเนินคดีไปถึงที่สุดขนาดไหนก็แล้วแต่เงินคุณจะไม่ได้นี่คุณต้องทำใจไว้ก่อน แต่เหตุผลที่ให้แจ้งความ1เพื่ออะไรใช้สิทธิประชาชนนะครับผมใช้สิทธิ์ของเรานั่นเองนะฮะก็ไปแจ้งความ เพราะการจริงเรื่องแจ้งความเนี่ยถ้าแจ้ง คน2คนหรือ500คนหรืออะไรเงี้ยเรื่องมันอาจจะไม่คืบ แต่ว่าด้วยแพลตฟอร์มที่อาจจะมีคนเข้ามาเล่นหลักแสนคนอย่างเงี้ยนะคุณก็รวมกลุ่มกันแจ้งความก็ได้นะรวมกลุ่มกันแจ้งความเพื่อให้คดีมันคืบหน้า แล้วก็ หลายๆเว็บหรือหลายๆแพลตฟอร์ม เจ้าหน้าที่ถามว่ารู้ไหมรู้นะสมมติผมเป็นตำรวจผมก็รู้ว่านี่คือแพลตฟอร์มที่โกงหรืออะไรต่างๆ แต่เจ้าหน้าที่ไม่สามารถทำได้ เพราะไม่มีคนมาแจ้งความหรือไม่มีผู้ร้องทุกข์ ไม่มีคนเดือดร้อน ตราบใดที่ไม่มีคนเดือดร้อน ทางกฎหมายก็ไม่สามารถทำอะไรได้ ต้องมีคนเดือดร้อนมาแจ้งความก่อน เจ้าหน้าที่ถึงจะ ดำเนินคดีต่อไปได้นะฮะ เพราะฉะนั้นทางเดียวที่ผมให้ได้ตอนนี้ก็คือการแจ้งความ ทุกเอกสารทุกแชททุกอะไรต่างๆ ท่านแคปบันทึกไว้เป็นเอกสารและปริ้นมาเป็นกระดาษ A4 นะครับ1แผ่นต่อ1ใบ สมมุติว่าแชทที่เราคุยกับทางแม่ทีมทางแอดมินทางเจ้าหน้าที่หรือทางคนที่ทำด้วยกันนั่นแหละนะฮะแคปรายละเอียดไปแคปรูปแบบเอกสารบริษัทไปแคปเลขนิติบุคคลไปแคปรายการเดินบัญชีของแต่ละอย่างไปนะหรืออะไรต่างๆแล้วก็ไปแจ้งความที่โรงพักไม่ได้แจ้งเพื่อลงบันทึกประจำวันนะแต่แจ้งเพื่อดำเนินคดีโดยเฉพาะนะครับแจ้งดำเนินคดีนะฮะเพื่อจะได้ดำเนินการต่อไปแล้วก็แจ้งต่อเจ้าหน้าที่สืบสวนว่าแพลตฟอร์มนี้อะไรต่างๆที่ท่านทำเนี่ย มันมีการโกงยังไงหรืออะไรยังไงนะก็นี่คือเบื้องต้นส่วนใครถ้าไม่ถือมิตรผูกมิตรกับญาติพี่น้องหรือคนชักชวนแล้วก็สามารถนำมาเป็นหลักฐานดำเนินคดีได้นะเพราะว่าชักชวนนะชักชวนนี่มีความผิดทางกฎหมายนะครับก็แคปหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรเหมือนเดิมว่ามีการชักชวนยังไงดึงเรามาเข้าร่วมแพลตฟอร์มนี้ยังไงนะครับไม่เอาหลักฐานปากเปล่าหลักฐานปากเปล่าเนี่ยมันไม่มีค่าอะไรกับทางกฎหมายอยู่แล้วนะครับก็ทำอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่มีหลักฐานจริงๆคุณก็ต้องยอมรับว่าคุณเข้ามาด้วยตัวของคุณเองนะแต่หนึ่งถ้ามีหลักฐานตรงนี้หนึ่งคือคุณไม่ได้เงินใช่ไหมแต่คุณสามารถเอาผิดกับคนที่ชักชวนได้หนึ่งคุณอาจจะได้ความสะใจเพราะว่าเขาชักชวนเป่าหูคุณอะไรต่างๆมาล่อให้คุณลงทุนกับเว็บไซต์เว็บหนึ่งก็สามารถดำเนินการตามกฎหมายได้นะสำหรับคนชักชวนนะครับก็ผมก็ไม่ได้มีอะไรมากมายสำหรับผมผมก็ทำไม่ได้เพราะว่าหนึ่งผมไม่ใช่ผู้เสียหายผมไม่สามารถทำอะไรได้ผมแค่ออกมาเตือนนะผมแค่ออกมาทำคลิปเตือนเฉยๆผมทำได้แค่ให้คำแนะนำอย่างเงี้ยแหละนะครับ ทักมาผมก็ช่วยอะไรไม่ได้บางคนทักมาเงินถอนไม่เข้าอย่างผมก็ไม่ใช่เจ้าหน้าที่หรือแอดมินนะครับผมก็คนทั่วไปเหมือนพวกคุณนะฮะก็แค่ทำคลิปเตือนแค่นั้นเองผมไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรเลยแล้วต่อให้ผมจะไปแจ้งความผมก็แจ้งได้แค่เรื่องเดียวนะก็คือเรื่องคนคอมเมนต์ที่แบบว่าหมิ่นประมาทเหยียดหยามคำด่าอะไรพวกนี้นะครับผมแจ้งได้แค่นี้จริงๆแต่ผมไม่ทำหรอกครับมันเสียเวลาของผมนะก็มันทำได้แค่นี้ผมไม่ใช่ผู้เสียหายผมไปแจ้งอะไรไม่ได้คุณจับกลุ่มรวมกันได้เลยในเมื่อถ้าเขาไม่จ่ายแล้วใช่ไหมผู้เสียหายมันเยอะอยู่แล้วปริมาณผู้เสียหายมันมีมากคุณตั้งกลุ่มขึ้นมาใหม่เลยได้เลยครับจับกลุ่มรวมกันแจ้งความแคปหลักฐานแคปรายละเอียดต่างๆเป็นการยืนยันแล้วก็แคปรวมถึงวันสุดท้ายที่บอกว่าเป็นชื่อบัญชีโอนเนี่ยเป็นชื่อบุคคลนะฮะแคปมาให้หมดเลยครับซึ่งชื่อบุคคลนี่ผมชี้เป้าเลยบัญชีม้าแน่นอน มันไม่ใช่บัญชีใครแต่บัญชีม้าที่คนไม่รู้อีโหน่อีเหน่ขายบัญชีให้นะของทุกอย่างในนี้นะพูดตรงๆนะของผิดกฎหมายพวกยาพวกปืนอะไรเงี้ยหาซื้อได้ตามทวิตเตอร์นะฮะทวิตเตอร์ขายของผิดกฎหมายเยอะแยะนะมันหาซื้อง่ายอยู่แล้วของพวกนี้ก็ถามว่าตำรวจเขาปราบปรามไหมก็ปราบนะฮะแต่ว่ามันมีเยอะมันไม่หมดหรอกก็คลิปนี้ก็จะลงทั้ง TikTok แล้วก็ YouTube เพื่อเปิดเขาเรียกอะไรอะการมองเห็นให้กับผู้ชมที่จะเข้ามาดูคลิปนะว่าวิธีการแก้ปัญหานี้แก้ยังไงซึ่งการแก้ปัญหานี้แก้ได้ทุกอย่างเลยนะทุกเว็บไซต์เลยไม่เกี่ยวกับเว็บไซต์ในเว็บเดียวก็อันนี้ก็คือเบื้องต้นที่ผมแนะนำได้นะครับตราบใดที่ยังไม่มีใครแจ้งความก็คนร้ายก็จะลอยนวลไปแค่นั้นเองเจ้าที่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะไม่มีผู้ร้องทุกข์นะครับไม่มีผู้เดือดร้อนก็ทำอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นใครที่เดือดร้อนอาจจะเป็นเงินหลักร้อยหลักพันหรือหลักไม่สูงมากอ่ะคุณอย่าไปคิดว่ามันเสียเวลาคุณก็แค่สละเวลาสักนิดนึงเพื่อใช้สิทธิ์ของตัวเราเองก็ทุกคนมีสิทธิ์ครับเลือกทางเดินได้เลยนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้ไม่มีอะไรมากไม่รู้สิมีอะไรก็คอมเมนต์กันแล้วกันเนาะผมก็อาจจะตอบไม่หมดทุกคนเพราะว่าตอบคนเดียวมันก็คงไม่ไหวนะคนคอมเมนต์ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็มาทุกแทบจะ ไม่กี่นาทีก็มา จะใช้คำว่าทุกวินาทีมันก็คงไม่ใช่ มันก็นะทั้งใน TikTok แล้วก็ YouTube มันก็ไหลกันมาเรื่อยๆนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ลืมโทษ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  แล้วก็อีกเรื่องนึงของเรื่อง Facebook นะครับ แฟนเพจ Facebook ซึ่งเรื่องนี้ผมเจอหลักฐานไม่นานแล้ว แต่ว่าผมไม่ได้อยากทำคลิปเพราะว่ามันก็แค่อย่างเดียวเนาะ มันก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมก็คือ แฟนเพจ Facebook ที่คุณว่ากันเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันเปิดมาเมื่อไหร่ครับ แล้วคุณบอกว่าเปิดมาปี 2018 เนี่ยซึ่งไม่จริงนะฮะ แฟนเพจในการมีการเปลี่ยนชื่อนะปีนี้เลยนะฮะ ปี 2020 ซึ่งก่อนหน้านั้นปี 2018 เนี่ยจะเป็นคำว่า Shopping Online อะไรสักอย่าง Shopping ING ออนไลน์นะครับนะฮะมีการเปลี่ยนชื่อเพจนะฮะซึ่ง ขอไปเสียงรถด้วยนะ ก็ชื่อเพจเนี่ยมันเป็นชื่อเพจเก่า แล้วเพจไม่ต้องกังวลครับ มันเชื่อถืออะไรไม่ได้อยู่แล้วเรื่องเพจเนี่ยหนึ่งมันสร้างใหม่ได้เรื่อยๆครับ ไม่ใช่ Facebook เนาะ Facebook ไม่ได้จำกัดเพจครับ จะสร้าง 50 อัน 100 อัน มันก็สร้างได้เรื่อยๆครับเพจ Facebook เนี่ยใช้บัญชีม้ามาอะไรก็ได้อะไรต่างๆนะ มันทำได้หมดครับ ของพวกนี้มันเมคขึ้นมาได้หมดนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ลาครั้งที่2แล้วนะเนี่ย บ๊ายบายครับ